คลิปนี้จะเป็นแรนดอมสำหรับคนที่เข้ามาเจอนะคะ ขุดคุ้ยเข้าไปในหัวใจ คนที่ไม่ได้สื่อสารกันอาเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ กระดิ่งมา <laughs> ขุดคุ้ยเข้าไปในหัวใจคนที่ไม่ได้สื่อสารกันเนาะ หน้าตึงราวกับฉีดโบท็อกซ์เลยค่ะ อาจจะมองคุณอยู่มอง รักษามาดรักษาหน้า อยากคุยนะ แต่ก็ยังแบบว่า มีเชิงแบบหน้าตึงๆ บางคนอาจจะมีอะไรในใจที่อยากจะคุย อยากจะเคลียร์ อยากจะลอกเปลือกออกมา อะไรที่ติดค้างในใจ อะไรที่แบบว่าก่อนหน้าเป็นเหตุให้ไม่ได้สื่อสารกันนะคะ แต่มีการดูชั้นเชิงอยู่นะคะ มีการมองอย่างนิ่งๆแบบ ไม่รู้อะใครเป็นคนรักษามาดแบบมีฟอร์มมีมาดนะคะ แต่ว่ารอจังหวะเหมือนกันนะ จริงๆอยากอยากจะเคลียร์ไหมก็อยากอยู่ค่ะ อีกในหนึ่งอะค่ะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ เจอคน ไม่จริงใจ เจอคนที่ใส่หน้ากากมาโดยตลอด มันก็เลยไม่ใช่เรื่องง่ายที่เขาอะ จะ เปิดเผยความรู้สึกหรือเป็นตัวของตัวเอง หรือ อ่าให้อีกฝ่ายได้รับรู้ถึงความรู้สึกว่าเขาเป็นยังไงนะคะ อืม บางคนไม่รู้คุณกับเขาอาจอาจไม่รู้ใครที่เด็กกว่ากันหรือเปล่านะ อันเนี้ยไม่แน่ใจ หรืออีกในหนึ่งอะค่ะ เขาก็อาจจะอยากค่อยๆเดิน ต่อแต่ต่อแต่เข้ามาหา แต่ว่ามันมีความเป็นเด็กเนาะ เด็กก็จะประหม่า ก็จะมีความแบบไม่ มั่นคงทางอารมณ์ทางใจ หรือรู้สึกไม่ปลอดภัยเงี้ยนะคะ ก็ยังกลัวกลัวกล้ากล้าอารมณ์ยังสวิงยังไม่เสถียรแต่ ก็แบบอยากจะค่อยๆก้าวเข้ามาทีละก้าวสองก้าวทีละนิดละนิดละนิดนะคะ อืม เขายังรู้สึกว่าคุณน่ะ คุณอาจจะเคยเป็นคนที่ใจดีนะคะ โอบอ้อมแล้วก็ปกป้องความรู้สึกเขามาโดยตลอดเลย แล้วก็มีฟีลที่แบบว่า คุณยังจะอ้าแขนรับเขาไปในอ้อมกอดอีกไหมนะคะ แล้วก็บางคนที่ไม่ได้สื่อสารกันจริงเขายังอาจจะรู้เหมือนกันว่า ตอนเนี้ยคุณน่ะคุณคุณเป็นห่วงเป็นใยเขาบ้างหรือเปล่าเนี่ย แต่ก่อนคุณใจดีกว่านี้นี่ เออเขาเป็นอะไรยังไงกินข้าวหรือยังทำนู่นทำนี่สบายดีไหมคุณเคยใจดีแล้วทำไมตอนนี้คุณไม่ใจดีแบบเดิมล่ะ คืออีกในหนึ่งคุณก็อาจจะเคยใจดีมาเยอะไง แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบว่ามี reaction ก็แบบว่าจะเป็นนางฟ้าก็ไม่ไหวแล้วป่ะอะไรเงี้ยคุณก็เลยแบบว่าโอเคฉันงั้นฉันก็มาโอบ นะคะโอบกอดความรู้สึกตัวเองไว้กันละกันนะคะ เขาอยากได้โอกาสอีกสักครั้งค่ะในการที่จะกลับมาได้ใช้เวลาร่วมกันหรือกลับมาสร้างสรรค์ในความสัมพันธ์อีกครั้งเนาะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้รับโอกาสนี้อีกไหมนะคะก่อนหน้านี้ค่ะอาจจะทำเหมือนแบบไม่จริงจังเล่นๆคบกันเล่นๆไม่มีอนาคต แต่พอแบบคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะอยู่ในสถานะแบบว่าเล่นๆจับต้องไม่ได้คุณก็แบบว่าอาจจะเออไม่สื่อสารก็ไม่สื่อสารก็โอเคก็จะได้รู้คุณก็มาโอบกอดตัวเองอะไรตัวเองเขากลับรู้สึกว่า บางทีเขาอยากได้โอกาสอีกสักครั้งคราวนี้จะไม่ทำอะไรให้มันแบบว่าเหมือนเป็นเล่นๆอ่ะจะทำอะไรให้มันแบบว่าดูเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวเป็นผู้เป็นคนขึ้นมานะคะ เขากับคุณอาจจะอยู่ไกลกันเนาะเขาอยากจะขยับขยับนะคะ มาอยู่ใกล้ๆคุณหรือบางคนก็อยากจะย้ายมาอยู่ใกล้ๆคุณหรืออีกในหนึ่งเขารู้สึกว่าคุณน่ะย้ายความรู้สึกที่เคยมีให้เขาเนี่ยไปที่อื่นแล้วหรือเปล่าบางคนก็ย้าย สำมะโนครัวเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะเขาอยากมาปรับความเข้าใจนะคะแบบ balance ปรับสมดุลในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งนะคะให้ได้เวลาในเรื่องของการที่แบบว่ากลับมามีความสุขมีช่วงเวลาดีๆมีความสนุกมีรอยยิ้มและมีเสียงหัวเราะด้วยกันนะคะครั้งหนึ่งคุณเคยเป็นพื้นที่ผ่อนคลายสบายใจของเขานะคะเขาคิดถึงบรรยากาศที่เคยแบบนั่งเล่นนอนเล่นนอนกลิ้งไปกลิ้งมาอยู่ข้างคุณนะคะความอบอุ่นใจในวันวานเนาะนะคะ กลุ้มนะคะกังวลนะคะนอนไม่หลับปวดหัวปวดขมับเนี่ยค่ะเออที่ไม่ได้สื่อสารเนี่ยอึดอัดคับข้องใจเนาะระเบิดตุ้มไปเลย <laughs> ไปเลย นะคะเออบางคนอยู่ไกลกันด้วยระยะทางหรือความรู้สึกนะคะอยากจะขับเคลื่อนเข้ามาบางคนก็รู้สึกว่าคุณโบยบินไปไกลแสนไกลแล้วคุณจะย้อนกลับมาที่เขาหรือเปล่าบางคนอยากจะมาชนแก้วนะคะน้ำองุ่นหรอไม่ใช่อาจจะบอกว่าชนแก้วประสานสัมพันธไมตรีเชื่อมใจอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ก่อนไม่เคยทุ่มเทหรอกนะคะเออไม่เคย action อะไรในความสัมพันธ์นะคะไม่เสียสละไม่อะไรสักอย่างแต่ตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะมาชดเชยในสิ่งที่เขาไม่เคยได้ทำไม่เคยลงทุนกับคุณก็รู้สึกว่าอะไรที่คุณต้องการอย่างเงี้ยเขาอยากที่จะให้นะให้คุณนะคะอยากจะทุ่มเทอีกครั้งนะอะไรคุณอยากได้คุณบอกมาเขาจะเปย์ให้อืม ก่อนหน้านี้คบกันหลบๆซ่อนๆไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันด้วยนะคะคบกันอยู่สองคนบางคนก็ไม่ได้คบด้วยซ้ำไม่รู้ว่าคืออะไรกันแน่นะคะรู้กันอยู่สองคนคราวนี้เขาอยากจะมาเปิดให้คุณคนรอบข้างได้รับรู้ว่าคุณกับเขาเป็นอะไรกันนะคะอยากจะเข้าถึงสังคมของคุณหรือให้คุณเข้าถึงสังคมเขาตอนนี้ใครไม่รู้อยู่ใน โดดเด่นท่ามกลางวงสังคมอะถ้าเกิดว่าคุณกับเขาห่างกันเนาะไม่ได้สื่อสารก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ติดต่อแต่ว่าเขาได้เห็นคุณผ่านช่องทางการสื่อสารเนี่ยค่ะเขาเห็นคุณแบบมีสังคมใหม่ๆมีเพื่อนใหม่ๆหรือทำอะไรใหม่ๆเขารู้สึกว่าเขาอยากไปเป็นส่วนหนึ่งของคุณเนาะนะคะคุณดูดีขึ้นนะดูน่ารักขึ้นดูหล่อขึ้นดูสวยขึ้นเป็นผิดหูผิดตาเลยแหละจนบางทีรู้สึกว่าเฮ้ยในความสวยขึ้นแบบนี้มีใครเข้ามาแล้วหรือเปล่านะนะคะ สวยจนกลุ้มใจ I'm praying for a miracle that somehow our path will cross again. เขาบอกว่าเขาอาจจะขอให้มีปาฏิหาริย์เพื่อแบบว่าให้มีอะไรก็ตามแต่เกิดขึ้นให้คุณและเขาเนี่ยได้มาบรรจบพบกันอีกสักครั้งหนึ่งเนาะนะคะ ปาฏิหาริย์มีจริงหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ก็ทำสิไม่ต้องรอปาฏิหาริย์เดินเข้ามาคุยก็เข้ามาคุย เออมันนั่งรอฟ้ารอฝนจะได้ไงนะคะอืม Hook, line and sinker. I pretend to not care, but I'm obsessed with you. เขาบอกว่าเขาดูนะคุณแบบผ่านโซเชียลมีเดียวันวันๆคุณทำอะไรมาเนี่ย พยายามแบบไม่หือไม่อือไม่แยแสไม่แคร์แต่จริงนะ obsessed หมกมุ่นกับวิถีชีวิตของคุณมากผ่านโซเชียลมีเดียด้วยนะคะ Precious and rare, you are so precious to me. เธอมีค่ากับฉันมาก นั่นสิ มีค่าแล้วทำไมไม่รักษาไว้ล่ะ เออ เนาะเพิ่ง get เหรอ I long for you desire ฉันอยากได้เธอ ฉันปรารถนาในตัวเธอ ฉันยังอยากมีเธอในชีวิต เออ อยากมีก็แสดงออกมาว่าสั้น อืม gratitude นะคะ You taught me that I could discover beauty in the most unlikely of places นะคะ เขาบอกว่าการที่มีคุณนะคุณทำให้เขาแบบว่า เห็นด้านสวยงามของชีวิตนะแม้กระทั่งในบางที่ที่มันไม่น่าจะเห็น เขาขอบคุณนะ กับการที่คุณเข้ามาในชีวิตนะคะ อืม แล้วก็อะไรอีก ตอนเนี้ยค่ะ เขาอาจจะกำลังกำลังคิดอยู่ว่าเขาจะเข้าหาคุณยังไงนะ หาวิธีต่างๆ แต่เขาบอกว่า I promise to come back for you ฉันสัญญาว่าจะกลับมา สัญญาแล้วทำได้ไหม สัญญาต้องเป็นสัญญา บางคนก็สัญญาเป็นสิบรอบ ไม่เคยรักษาสัญญา บางคนเขาก็เลยไม่กล้าพูดนะพูดแล้วทำไม่ได้โดนคุณว่าอีกนะคะ จนกว่าเขาจะมั่นใจเขาถึงที่จะกล้าเอ่ยปากเนาะนะคะ อืม เขาบอกว่า I will always believe in you and our connection. I will never give up. จะไม่ยอมแพ้ ยังเชื่อว่าเราสองยังคงผูกพันกันอย่างแน่นหนานะคะ เขาอาจจะเคยมีบาดแผลในอดีตค่ะนะคะ อาจจะแบบว่าในเรื่องของการเลี้ยงดูครอบครัวหรือคนรักเก่าเขาพยายามที่จะเยียวยาตัวเอง เพื่อเป็นคนที่แข็งแรง เข้มแข็งมากพอที่จะกลับมาหาคุณในวันที่เขาเป็นคนที่ดีขึ้น พร้อมที่จะสู้เพื่อความสัมพันธ์อีกครั้ง อืม จะรับไหม ถามใจดู